อยู่แล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ ยามเย็นออกมา test นี่ ลูกรักน้องเจมส์ AntaresDC ต้องจากกันละช่วงนี้ช็อต เปิดเบอร์ให้ท่านผู้ชมลุ้นดีกว่ามีแป้นกดเท่ๆด้วยสีทองแค่แป้นกดก็ 2,000 แล้ววันนี้เหยื่อที่ใช้จะเป็นกบใบพัดจิ๋วนะครับอยากเปลี่ยนแนวบ้างเล่นกบยางเบื่อแล้ว ลองมาเล่นแนวนี้ดูนะครับราคา160 บาท action จะดีไหมก็ ดูพร้อมกันนะครับสนใจเรามีขายด้วยตัวนี้ไปนี่นะครับใส่แล้วจะเป็นประมาณนี้ ใบพัดจิ๋วงานช่อนนะบ้านใครมี ช่อนจิ๋วหรือชโดแวนเนี่ยก็ไปลองได้ โอ้ตีไกลครับ เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยสิ โอ้หมุนเบาก็มีนะมีแอคอยู่ ไหนว่าช่อนอยู่ไหนแล้วกล้อง ลอยอยู่เหรอ โอ้นุ่นจิบพอดีท่านผู้ชม เหมือนในคลิปที่เราดูบ้างอะไรเงี้ย เสียงมันไม่ได้ดังหนวกหูเหมือนนัดเบสนะ เพราะว่าแอคมันมานิ่มๆ สวัสดีครับ อุ้ย ไซโลอ่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมมันที่จิบได้ด้วย ผมเห็นมันจิบ ไอ้บ้าเอ้ย ยังกะจังหวะวัดไม่ถูกนะเมื่อกี้ น่าจะไม่โดนเมื่อกี้เห็นปากนะตะกล้อง เหยื่อใหญ่ปลาก็ใหญ่ตามครับ ไล่มา เสียงมันอยู่ที่เราปั่นนะครับถ้าเราปั่นแรงมันก็แรงอ่ะ เหยื่อแบบนี้เป็นเหยื่อที่ต้องตื้อนะครับ คือมันไม่ได้กัดไม้เดียวอ่ะ มันต้องตื้อให้มันรำคาญก่อน เห็นไหม ตื้อมาจะตามมาจริงด้วยเห็นไหมตะกล้อง ตามมาจริงด้วย คือผมกอมาแล้วผมหยุด เหมือนให้จังหวะมันนิดนึงอ่ะ แต่ผมจะกะจังหวะวัดไม่ถูกนะ งานกบไม้นี่มันแบบ แล้วแต่คนถนัดเนาะ แต่ผมไม่ถนัดเท่าไหร่ ที่ศูนย์รุ่นจิบเข้าป่าเราขอสักหน่อยอะ โอ้ยตะกล้อง อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว ไล่มาอุ้ยยังไงวะตะกล้องยังไงวะ เมื่อกี้มันมาจุ๊บเหรอ จุ๊บเบบี้ มันก็หันหัวกลับงงเลยอะไรของมันวะ
ใช่อย่างนั้นเลย
จุ๊บเบบี้ เฮ้ยเอาดิมาดิ ก็รอเลยเนี่ย เหี่ยวคันรอเลยเอา แหมรอกนี้มันก็ตีดีดิไม่อยากขายแล้วนะ ลงเงินตัวทองลงกวนอย่างเงี้ยท่านผู้ชม หมายแตกหมด เซ็งเลยลองย้ายฝั่งนี้สิ อุ้ยนุ่มๆเลย เก่งเหลี่ยมนี้ไม่พลาดเลย คิดว่ากัดก็กัดจริงๆ แต่ยังกะจังหวะวัดไม่ถูกนะครับ หันเบาๆงานมันจะเฮ้ยไล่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  ต่อดิ อุ้ย ปลาช่อนกัดดีนะ น่ะน่ะน่ะ มา ตัวเล็กก็กัดนะครับ ไม่ได้กลัวแอคเราเลย เฮ้ย ผมก็เพิ่งใช้ครั้งแรกนะกบแบบนี้ อุ้ยนั่นนะ แต่มันไม่ซ้ำนะท่านผู้ชม ผมว่ามันน่าจะกลัว แต่กล้องบอกลองส่งสายสักหน่อยนึง ผมลองดูไหม โอ้กัดกัดกัด อีไม่ตามอ่ะ แต่พอเห็นมันใหญ่กว่ากบยามคิดว่าเฮ้ยมันจะกลัว ไม่เลยนะกัดดีเลยแหละ เพียงแค่ว่าเราจังหวะไหนเนี่ยสิ กัดอีกแล้ว เหมาะนะครับเอาไว้ใช้แบบ ช่วงนี้แม่น้ำกำลังน้ำลดด้วยเนี่ย ใช้เสียงเรียกมันออกมา หนักดีตีได้แม่นนะครับ โอ้ยวัดไม่ทัน ไม่รู้แหละวันนี้ผมจะไม่ยอมนะผมไม่ได้อย่างมันเนี่ย คือปลามันกัดดีมากอะแต่ผมวัดไม่ถูกอะ ไม่รู้จังหวะมัน แต่ใครที่ชำนาญพวกแบบ กบไม้อยู่แล้วเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหา ผมนี่ชอบใช้แต่กบยาง กัด อีกัดในผัก ไม่ตามเลยนะมันยังไม่เจอตัวที่มันแบบบิ๊กบิ๊กจริงๆดุๆจริงๆโอ้ดูตามไหม ไม่ตามนะผู้ชม น้ำบานเลยอ่ะ มันต้องตื้อครับ ตื้อให้มันโมโห โอ้ยตัวนี้ใหญ่ เอาที่ตามมาดิ ไม่ตามอ่ะปากแดงเลยอ่ะ ผมจะตื้อมันอยู่งั้นจะเอามันให้ได้ตัวเนี้ย อ้าวรอบนี้หาย เอ้ย สายตึงละ ปะโถ โอ้ย ปั่นจนเมื่อยครับ แต่ลอกตีดีครับแม่นทุกจุด นี่ มันกัดเหมือนบุ๊ดเลย ไอ้บ้าเอ้ยจะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามาเทสชิปลอกเฉยๆนะ หมุนลื่นตีดีมากๆตัวนี้ เพราะลอกผมใช้เองจริงๆไม่อยากจากเลยแหละ แต่ช่วงนี้ ลอกเราหายากเหลือเกินที่เอามาเปิดเบอร์ ก็เลยต้องควักลอกในสต็อก <laughs> ชิปหวนๆไหมครับท่านผู้ชม
บูชาหนูหนู
เพราะเหมือนหยดน้ำก็ได้นะ เด็กสมัยนี้จะมีใครรู้จัก เหยื่อหยดน้ำบ้างก็ไม่รู้ กัดด้วยนะแต่กัดไม่แรงน่าจะตัวเล็ก อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ยน่าจะได้ครับเมื่อกี้ กัดแตกเลยอะดูตากล้องมันขี้โกงนะครับมันหนีไปใช้กบยาง แต่ก็กบยางเลยนะ
อีควาย
จากค่าย
AjFrog
เพื่อนมันก็รอดแห้วอยู่แล้วเหยื่อมันเทพแบบนั้นนะ แต่ผมจะไม่ล้มปณิธานผมต้องได้ปลาจากเหยื่อตัวนี้ให้ได้ฟ้าก็จะมืดแล้วนะผู้ชม ลองย้ายฝั่งนี้นะครับ กัดในป่าเลย โอ้ยอยู่หน่อยก็ไม่ได้
เออ
มันจะมืดแล้วเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย
ผมกัดสามทีนะที่เดิม กัดถึงที่เดิมนะสามที่เลย
โอ้โหท้อเลยท่านผู้ชม โอ้ย ปลาเป็นคลื่น ไอ้บ้าเอ้ยโดดออกก่อนแต่แตกไหมเนี่ย ไม่แตกท่านผู้ชม ถือเป็นเพราะเรายังไม่ได้ผ่ากาด เฮ้ย ท่านผู้ชมดิ จะยกขึ้นแล้วกล้องไม่น่าเห็นหรอกมั้ง เวียนเอ้ยจะดูกระจิกกระจายปลาเหมือนกัน มันจะไม่ยอมกัดให้ติดสักตัวเลยเหรอจะมืดแล้วนะท่านผู้ชม เราก็ยังไม่ได้ตัว มันกัดอะไรของมึง เหี้ยอยู่นี่ไอ้บ้า โอ้โห ยอมใจ อยู่แล้ว เอาหลุดไอ้บ้าเอ้ย อุตส่าห์วัดรอขนาดนี้ ตัวเกือบโลอ่ะ ตื้อจนนาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชมวันนี้ยอมละมืดจริงๆปลากัดดีนะเนี่ย กัดดีแล้วลอกก็ตีดีมากนะครับแต่ถ้าว่าแบบ เรากะจังหวะวัดไม่ถูก เหมือนเหยื่อยังไม่ได้ตัดกาดมาด้วย ทำให้กาดมันหลุดยากนะครับก็ใครสนใจเหยื่อเราก็มีขายนะครับเอาไปใครเก่งอะเรื่องกบไม้ก็ลองไปวัดกันดูนะครับผมวัดไม่เก่งนะครับ ส่วนรอก เดี๋ยวมีให้ลุ้นเบอร์ไปติดตามในสตูดิโอไปสวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาอยู่ผมเจมส์เบ็ดบินจาก channel AjFrog TV อีกเช่นเคยนะครับโอ้โหห่างหายไปนานมากๆนะกับการถ่ายคลิปมุมนี้นะครับก็ปีใหม่นี้เพิ่งเป็นคลิปแรกเลยนะที่ผมถ่ายตรงนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็บอกเลยว่ามันเป็นคลิปที่ออกจากไป test เจ้า Antares DC นั่นเองนะครับซึ่งก็ไปดูมาแล้วเราไป test กันรอกนี่ตีดีตีลื่นตีไกล มากๆนะครับคลิปเนี้ย ผมจะแบ่งเป็นคลิปอธิบาย2คลิปเลยก็คือลงคลิปของกบใบพัด1คลิปแล้วก็ลงของเด็กตกปลาอะไรอีก1คลิปถ้าเห็นผมซ้ำกันเนี่ยเฮ้ยคลิปเดิมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันคือคลิปอธิบายกติกาการจองเบอร์นั่นเองนะครับว่าแล้วมา Open Box กันเลยนะครับผมเปิดกล่องมามีถุงหนัง Antares ให้ครับแปะกันใส่ลื่นน้ำมันเอกสารไดอะแกรมต่างๆและนี่ครับพระเอกของเรานะจ๊ะเจ้า Antares DC 2016 นะครับตัวที่น้าเจมใช้เองนะครับจะสังเกตทำไมน้าเจมพูดไวจังนะครับเนื่องจากคลิปตกปลาเราก็ยาวละเป็น10นาทีละอันนี้ก็จะมาสรุปย่อๆนะครับสำหรับคนที่อยากได้รอกตัวนี้ในราคาหลักร้อยเช่นเคยครับรอกตัวนี้เปิดตัวมา 24,000 นะครับผมเป็นกดตัวนี้น่าจะเกือบ 2,000 นะถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะครับแต่งมาเลยนะครับซึ่งของเก่าก็ไม่อยู่แล้ว หมุนลื่นวีด ซ้ายรอบ7นะครับโหสภาพสวยมากเกิน 95% แน่นอน ไม่พูดนานนะครับสำหรับคนที่อยากได้เงิน 20,000 กว่าท่านมีท่านทักหาเจมส์ฮัลโหลอยากได้ Antares DC 2016 จากใจเลยว่า เดี๋ยวนะเจมส์ซื้อให้นะครับสั่งของให้ส่งชัวร์ได้รับของแน่นอนแต่ถ้า ท่านไม่มีเงินหลัก 20,000 ตรงนั้นวันนี้ผมขยับโอกาสความฝันของท่านให้มาใกล้ขึ้น เบอร์200แค่มี200ท่านสามารถลุ้นรอกหล่อๆสภาพสวยๆตัวนี้ได้แล้วยังไม่พอนะถ้าท่านจอง5เบอร์เนี่ยนะเจมลดให้เหลือ900 บาทอีกคุณพระโอเมก้า มีโอกาสได้ครอบครองรอกในฝันแล้วยังจะลดให้อีกยังไม่พอนะท่านจอง10เบอร์ลดอีกนะเจม ใจดี10เบอร์เอาไป 1,700 ตกเบอร์ละ170เท่านั้นครับ นะครับท่านจะได้ครอบครองรอกในฝันได้ง่ายขึ้นนะครับก็เป็นคลิปมาประชาสัมพันธ์นะครับจริงๆเราเปิดกันแล้วใน Facebook เป็นนะเจมเฟซนี้ เราเปิดกันแล้วนะครับแต่ก็คลิปเนี่ยจะมาช้ากว่าเฟซดังนั้นก็ใครไป add เฟซนะเจมแล้วกดติดดาวติดตามไว้ได้เลยนะจ๊ะสุดท้ายนี้ใครสนใจง่ายๆเลยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ดูคลิปได้จบแล้วเลื่อนเลื่อนเลื่อนอ่ะผมสมมุติให้ดูแล้วกันอ่ะสมมุตินะครับใครอยากรู้รอกเทพทุกตัวเลยที่ผมบอกรอกเทพในราคาหลักร้อยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์อย่างนี้นะครับผมอ่ะสมมุติอันนี้อยู่หน้าเฟซนะเจมส์นะครับคลิกไปตรงคำว่าคอมเมนต์นะครับ นี่เห็นไหม จะขึ้นว่าใครสนใจรุ่นรอกเทพราคาหลักร้อยสามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยจ้าจุดสำคัญอยู่ตรงที่งวดนะครับงวดที่ผมพูดตอนนี้ก็คืองวด1 กุมภาพันธ์ 64 นะครับดังนั้นตรงนี้ต้องเขียนว่า1 กุมภาพันธ์ 64 พยายามใช้งวดให้เป็นปัจจุบันนะครับเพราะเราเปิดกันทุกงวดและการเวลาเปลี่ยนเนี่ยลิงก์ก็เปลี่ยนไปนะครับกดไปปุ๊บสีฟ้าเนี่ย นี่นะครับกติกาจะขึ้นนะครับว่าเบอร์ละเท่าไหร่อะไรยังไงรอกอะไรอย่างนี้นะครับอย่างนี้เป็นต้นง่ายที่สุดแล้วก็เข้าสู่ระบบตรงนี้ใส่รหัสเฟซนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปเล่นกันนะจ๊ะ ง่ายที่สุดแล้วหรือใครไม่เล่นเฟซก็กด add ไลน์นะเจมมา ID 0960878160 นะครับฟังไม่ทันย้อนกลับฟังใหม่ YouTube สามารถกอไปกอมาได้นะจ๊ะก็ add มาคุยถามนะเจมเนี่ย Antares เนี่ยมีเบอร์ว่างอะไรบ้างอยากลุ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ทักทายกันมาคุยกันนะครับสุดท้ายนี้ย้ำอีกทีเบอร์200จองครบ5เบอร์ลดเหลือ900จองครบ10เบอร์ลดเหลือ1,700เท่านั้นลุ้น Antares DC ของน้าเจมใช้เองหล่อๆสวยๆอย่างนี้นะครับและย้ำอีกทีคลิปนี้จะลง2คลิปนะครับก็คือของเด็กแอร์ไลน์อีกคลิปหนึ่งด้วยจะเจอน้าเจม2รอบเพื่ออธิบายกติกาซ้ำรอบ2นะครับณจุดนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วมาคว้ารอกในฝันของท่านไปใช้กันที่สำคัญคอมเมนต์แรกคือแจกเหยื่อเหมือนเดิมนะครับเป็นหนอนยางมาให้ไวคอมเมนต์ให้ไวดูให้จบแล้วมาลุ้นรอกในฝันกันไปแล้วสวัสดีจ้า